ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะโอ้ไพ่การเงินขึ้นเต็มเลยนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ วันนี้มีโชคมีลาภนะไพ่เงินขึ้นเยอะมากนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่รอเงินจะมีโอกาสได้เงิน ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินคุณจะผ่านไปได้ จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เรื่องการเงิน ไพ่เศรษฐีก็มานะคะ การพูดคุยการติดต่อเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการเงินสำเร็จนะคะ หลายๆ คนกำลังคิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง การลงทุนนะคะ อยากจะไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นมากๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ ให้เต็มร้อยเลยนะคะสำหรับโชคลาภวันนี้นะคะ คุณจะได้โชคได้ลาภนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คืออายุของคุณแม่ของคุณเลขที่บ้านและเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีแดง สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีขาวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 361 นะคะ แล้วก็ 81 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ